เป็น DL DL คือใคร หัวหน้าชุด หัวหน้าชุดนะครับหัวหน้าชุดอยู่ด้านไหน
ด้านขวา ด้านหลัง
ด้านหลังขวานะครับถ้าสมมติว่าทางขวานะส่วนนี้เป็น ประชาชนที่จับมือกับ VIP เรา ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราจับมือ ทีนี้ถ้าเกิดว่า นี่ไม่ยอมปล่อยมือ นะครับ ทีนี้มีนักข่าวมีกล้องนะครับถ่ายอยู่ แต่ VIP เราไม่สามารถสลัดหลุดได้นะครับซึ่งเรา DL เห็นแล้วนะครับว่าคนนี้เป็นภัยคุกคามแล้วแต่มือไม่ปล่อยนะครับ DL นะครับจะเอามือไปปิดบังอย่างนี้นะครับเพื่อป้องกัน ภาพข่าวที่ออกไปนะว่า ชุดอารักขาของ VIP นี้ทำร้ายประชาชนอะไรเงี้ยมันซึ่งมันจะเป็นภาพเสียนะครับของเรา การปฏิบัตินะครับเราเอานิ้วก้อยก็ได้นะกดนิ้วก้อยของเขานะครับ เราต้องกดบริเวณตรง ข้ออย่างเงี้ย ต้องใช้หนึ่งนิ้วนะในการกดเพราะถ้าไม่กดมันจะไม่เจ็บ กด เห็นไหมมีใครเห็นไหม มีนิ้วที่มาตรงได้นะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ นะครับมือข้างนี้บังไว้ เราก็ใช้การดันออก ผลักดันออกตรงนี้ยังกดไว้อยู่ นะครับดันออก ปล่อย
มือนี้ผมไม่ได้ปิดนะปกติจะปิดอย่างนี้ เราจับนิ้วก้อยออกมาพอได้ปุ๊บ แล้วเราก็
ไม่ว่าเขาจะ ต่อยนะครับหรือเรารับได้แล้วแต่เรารับได้
มานี่มายืนครับผม
หรือว่าเขาจะใช้มีด แทงมาแบบจ้วงนะครับเราก็รับนะครับอย่างที่เราเห็นชุดอารักขาใช้บ่อยๆนะครับรับให้ได้นะครับรับได้ปุ๊บเนี่ย ใช้การสืบเท้าไปด้านหน้านะครับทำให้เขาเสียหลัก อาจจะใช้ ร่องมือนะครับกระแทกเข้าคอหอยเลยก็ได้นะครับ ซึ่งมาอันตรายมากนะครับ ถ้าเป็นแบบ จะเล่นให้รุนแรงนะกระแทกเข้าไปนะครับแล้วเกี่ยวลงนะครับแต่ในที่นี้ผมจะใช้การ clothesline ก่อน
โคตรลาย
clothesline คือใช้
มวยปั้ม
clothesline นะครับใครเคยดูมวยปล้ำมาก่อน
โคตรลาย
clothesline นะครับ clothesline ไปเพื่อให้เขาเสียหลัก นะครับ เสียหลักนะครับผมจับไว้ ทำให้เขาเสียหลักหลังจากนั้นขาผมนะครับจะใช้การเกี่ยว ผมจะไม่รวบทั้งสองข้าง นะครับเพราะผมจะเสียหลักเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ข้างเดียว เกี่ยวตรงนี้นะครับ นะครับ
อ่า
ใช้การเกี่ยวนะครับ
เตรียมลง
นะครับ
เตรียมลง เตรียม
นะครับ มันก็จะเสียหลักล้มทีนี้ถามว่าถ้าเขามีอาวุธมีดเราก็ใช้การปลดอาวุธมีดนะครับใช้มือบิดปลดอาวุธมีดออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะควบคุมตัวต่อก็ได้นะครับแต่โดยหลักแล้วชุด VIP ชุดรักษา พอเขาจับภัยคุกคามได้นะครับเขาจะต้องรีบไปช่วย VIP นะครับซึ่งหน้าที่ตรงนี้จะเป็นหน้าที่ของ ตำรวจพื้นที่หรือว่าคนที่มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายนะครับถ้าเราไม่ใช่ ชุด
ถูกจับ
มีอำนาจในหน้าที่นะ
ไม่ได้ไม่ใช่ผู้บังคับใช้กฎหมาย
แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการควบคุมต่อ ถ้าเราปฏิบัติหน้าที่อยู่และเรามีอำนาจในการจับนะครับถ้าเราต้องการควบคุมต่อ ในเมื่อเราจับอารมณ์ท่านี้แล้วนะครับหลังจากนั้นก็คือการ พลิกนะครับเราจะพลิกยังไงนะครับเราใช้ เข่าของเรานะครับในการดันแขนเขานะครับ ยกเขาขึ้นมาก่อนนะครับ ยกให้ลอยขึ้นมาก่อนแล้วใช้เข่าของเราพลิก กดไปที่แขนแล้วก็พลิกนะครับแล้วเอาคำสั่งนะครับให้พลิกนะครับขยับ
อือฮึ
โอเคนะครับ ยกให้ลอยก่อน เอาด้านนะครับเอาคำสั่งพลิกพลิก หลังจากพลิก ปุ๊บเนี่ย จะมาอยู่ท่านี้ เดี๋ยวมองไม่เห็นผมสลับแขนได้ไหม มันจะไปอยู่อย่างนี้ นะครับ มันจะอยู่อย่างนี้ ทีนี้การปฏิบัติต่อไปถ้าจะควบคุมตัว เอาเข่าหนีบไว้ เข่าหนีบไว้เพื่ออะไร เรามีปืนอยู่นี้ใช่ไหม ถ้ามีภัยคุกคามยังไม่จบนะครับสามารถชักปืนมาควบคุมต่อได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าภัยคุกคามมันจบแล้วนะครับ ก็ทำการหัก ตรงข้อศอกนะครับกดบริเวณข้อศอกเพื่อพับ ลงนะครับหลังจากนั้น
นั่น
พับหลัง ทับบริเวณกลาง แนวเส้นกลางหลังนะครับ ถ้าเกิดว่า เราไปทับอยู่ลักษณะนี้ ถ้าเกิดว่าเขาจะพลิกนะครับ จะพลิกหรือดิ้นนะครับเราอาจจะเสียการทรงตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นกดกลางหลังเลย นะครับลักษณะที่ดีถ้าเกิดว่าป้องกันเลยนะครับยืดตัวตรงนี้ได้เลย อันนี้คือดิ้นไม่หลุดแน่นอนเขาจะดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุดนะครับ
เตรียม ดิ้นเลยดิ้นดิ้น
นะครับ อันนี้ในนี้ผมก็แค่สาธิตให้ดูนะแต่ปกติก็คือจะอยู่นี้เลยนะครับแล้วก็จะควบคุมแขนมาเลย
เออเออเออ
นะครับควบคุมแขน บีบกุญแจมือใส่ นะครับอันนี้คือการควบคุมตัว แต่ถ้า VIP มันจะจบแค่การเอาลง แล้วก็ปลดอาวุธหลังจากนั้นก็ไปช่วย VIP ต่อ การรับนะครับ ตั้งรับอย่างนี้เคยเห็นในหนังไหมตั้งอย่างนี้ เคยเห็นไหม นะครับเหมือนกันอันนี้เหมือนกันนะครับรับไม่ได้ก่อนนะครับ ถ้าจ้วงนะถ้าจ้วงอย่างนี้รับ ถ้าจ้วงรับใช่ไหมเด้งนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาแบบช่วงบน ช่วงบนท่าอะไรเมื่อกี้
ทุ่ม ลาย
ใช่ไหมโอโตโซใช่ไหมปั๊บเกี่ยวปั๊บ แต่ถ้ามาแบบช่วงล่างนะครับรับ ชุบ เกี่ยวเสร็จรับได้แล้วทำไง
หมุน
หมุนนะครับผมจะใช้การหมุนไปทางขวานะ หมุนไปทางขวาของผมนะครับของผู้รับเนี่ย หมุนไปทางขวานะครับ ชุบ แล้วผมว่าจะกดลง90องศาเลยนะครับ ลง นะครับ มีดเข้าหาตัวไหม มีดออกจากตัวนะครับผมก็ปลดมีด นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะควบคุมต่อก็ได้เหมือนกันนะครับก็มันจะเข้าได้ด้วยเหมือนเดิมอย่างที่ฝึกเมื่อกี้แต่ถ้าไม่ควบคุมแล้ว จบนะครับ ชักปืน คุ้มกัน VIP ต่อ หลักการก็ง่ายๆนะครับ ปัดก่อน เบี่ยงวิธีกระสุน นะครับ ขึ้นก็ได้ไปทางไหนก็ได้นะครับ จับ มือข้างหนึ่งนะครับที่ว่าง ตบที่แขน ตรงข้อตรงนี้ ตบนะครับแล้วก็ ดัน ปืนมาเข้าร่อง ต้องจับนะครับ พอต่อสู้ยิงต่อ ก็จะมารอรับ VIP ตรงนี้นะครับ การปฏิบัตินะครับ ชุดลงหน้ายืนนะโอเค อันนี้ปิดกระจกไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวหล่อเกิน ชุดอารักขานะครับเวลาลงจากรถ เอาลงมา คนนี้ลงด้านนี้คนนี้ลงด้านนี้อีกสองคนลงฝั่งนู้น อีกสองคนลงฝั่งนู้นแล้วก็หยุดไว้เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละขั้นตอน ทีนี้มันจะมีด้านนี้สองคน ฝั่งนู้นสองคนนะครับ ไอ้สี่คนเนี้ยมันต้องวิ่งไป ประจำหัวมุม ของ VIP นะครับเอาไป ประจำมุมสี่ด้านของ VIP คนนี้ไปอยู่ด้านหน้านะครับ คนนี้หันหน้าออกไปทางรถ นะครับเพราะเราต้องอารักขารอบทิศทางนะครับ ใครมีแว่นดำก็เดี๋ยวเอาแว่นดำมาใส่ได้นะ อารักขารอบทิศทางครับดูความปลอดภัยนะครับสายตาดูทุกอย่างนะครับว่ามีภัยคุกคามอะไรหรือเปล่านะครับก่อนที่ VIP จะลงนะครับ ซึ่งคนที่จะส่งสัญญาณให้ VIP ลงนะครับ ก็จะเป็น ชุด SL เนี่ย เราเป็น SL นั่งหน้านะก็คือ SL รองหัวหน้าชุดเนี่ยจะเป็นคนนั่งหน้ารถ Fortuner คันนั้น นะครับอันนี้คือ SL สมมติว่า ตอนนี้ SL คิดว่าสถานการณ์ปลอดภัยนะครับไม่มีภัยคุกคาม SL จะส่งสัญญาณบอก DL ที่อยู่ในรถนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเราจะใช้วิทยุ เห็นชุดอารักขาใช้วิทยุไหมก็จะ บอกนะครับซึ่งไอ้ที่วอบอกเนี่ยต้องบอก DL ในรถนะครับ ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับDL ก็จะลงจากรถ DL ลงมา DL ลงมาจากรถก่อนยังไม่เปิด VIP นะ DL จะลงมาแล้วดูความเรียบร้อยอีกรอบหนึ่งนะครับดูว่ามีภัยคุกคามไหมนะครับสายตาจะต้องสอดส่องทุกอย่าง นะครับ ดูว่าปลอดภัยไหม ข้อเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือ ชุดอารักขาเล่นกัน นะครับเล่นหรือยิ้มนะครับผมไม่อยากให้เกิดขึ้น ของชุดอารักขานะครับ ส่วนชุดที่เป็นเล่นสถานการณ์เป็นประชาชนหรือฝูงชนอะไรก็ตามเดี๋ยวท่านสามารถเล่นได้เต็มที่นะครับแต่ชุดอารักขาห้ามยิ้มห้ามเล่นนะครับจริงจัง นะสายตาจริงจังโอเคไหม นะครับ หลังจาก DL ดูความเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ DL จะเป็นคนเปิดประตูให้กับ VIP เอง นะครับ ซึ่ง DL ก็ต้องรู้ด้วยว่า VIP กำลังคุยโทรศัพท์อยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าทำอะไรอยู่หรือเปล่านะครับก่อนที่ DL จะลงจากรถนะครับเพราะถ้า VIP กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ อยู่ดี DL ลงมาเปิดประตูรถ DL ยังคุยไอ้ VIP ยังคุยโทรศัพท์อยู่เลยนะครับมันก็ยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น DL ที่อยู่ในรถนะครับ หลังจาก SL ส่งสัญญาณให้ DL แล้วว่าพร้อม DL จะลงตอนไหนก็ได้นะครับดูความพร้อมของ VIP ก่อนถ้า VIP พร้อมถึงจะลงมานะครับลงมาดูความเรียบร้อยหลังจากนั้นเปิดประตู ได้ ลงมา ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยมันจะใช้ความเร็วนิดหนึ่งนะครับเพราะ VIP ลงจากรถปุ๊บเนี่ย VIP ก็จะ เดินเลยนะครับเพราะฉะนั้นสมมติดูเดินข้างหน้าหน่อย ส่วนชุดล่วงหน้าเนี่ยก็จะนำไปก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าชุดล่วงหน้าจะประจำสถานที่อะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นชุดที่จะคอยเปิดประตูให้ก็ได้นะครับชุดล่วงหน้านะ ทีนี้พอเวลา VIP ลงมาปุ๊บเนี่ยไอ้4คนที่อยู่รอบรถเนี่ยต้องมาประกอบรูปขบวนให้เร็ว ทุกคนต้องสลับตำแหน่งกันได้นะครับ มันก็จะประกอบรูปกระบวน DL จะยืนด้านหลังของ VIP ขยับเข้าไปใกล้นิดนึง นะครับ DL เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้ชิดเลยนะครับ ไม่เกิน1 เมตรส่วนใหญ่ไม่เกิน1 เมตร ทีนี้ตัวนี้คือ agent 2คนนะครับอาจจะยืนมาข้างหน้าหน่อยนะครับ เหลื่อมๆหน่อยก็ได้ไม่ต้องขนานกันนะครับก็ตามรูปแบบที่เราเรียนมานะครับ ตรงนี้ นะครับคนที่จะกลายเป็น SL คือคนไหน ตามรูปแบบ มันก็จะยืนเหลื่อมกันหน่อยมันจะไม่เสมอกัน นะครับ SL ดูภาพรวมอีกรอบหนึ่งที่อยู่เหลื่อมออกมาด้านหลังนะครับ เดี๋ยวทุกท่านไปวางแผนกันเองนะว่าใครจะอยู่ตำแหน่งไหนยังไงนะครับลงจากรถมาบอกแล้วทุกคนสามารถสลับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้หมดยกเว้น DL คนเดียวนะครับที่ต้องอยู่ติดตัว VIP นะครับหลังจากนั้นก็จะเดินเข้าไป นะเอา VIP เดินมาดู
ไม่มีอะไรเลยผมอะ
ควักอะไรหรือเปล่าครับมือควักอะไรปะเนี่ย มาแล้ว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 
แว่นกู